สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่นาจะมาใส่ซิป ฟันแบบนี้นะคะ กับเดรสนะคะ เดรสตัวนี้เนาะ ถ้าในกรณีที่ เดรส ซิปเป็นแบบนี้นะคะ ซิปที่เป็นถอดได้แบบนี้เนาะ ถ้าเป็นแบบถอดไม่ได้เนี่ย แถวบ้านมันไม่มีขายนะคะ ก็เลยต้องซื้อซิปแบบนี้มา เส้นหนึ่งก็ต้อง40 บาทแล้วนะคะ แบบนี้ เราก็จะเช็คจากหัวนะคะ หัวสาบ ลงมาที่ข้างล่างนี่นะเนี่ย เราก็ติ๊กไว้นะคะว่าใช้ขนาดไหน เราต้องซื้อซิปให้ยาวกว่าของเดิม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นปีกมันไม่ได้มีปีกแบบฟรีเนาะมันเป็นแบบถอดได้ แต่ก็ต้องแก้ขัดไปนะคะ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้นะ ตรงนี้ตอนเลาะออกเนาะมันจะมีแนวเหมือนขาดนิดนึงนะคะ ต้องเล็งดีๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะวางหัวซิปคว่ำลงแบบนี้นะคะ นี่หงายขึ้นนะคะ คว่ำลงแบบนี้ วางด้านหนึ่งก่อนนะคะ ให้หัวพอดีกับ สาบตัวนี้ ใช้ตีนผีธรรมดานะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าเราใช้ตีนผีใส่ซิปหรืออะไรเงี้ย ฟันซิปมันอาจจะชิดกับไอ้ฟันเหล็กฟันทองเนี่ยนะคะ จะทำให้ รูดยาก ถ้าใส่ซิปลักษณะแบบนี้เขาจะต้องให้แบบว่า โชว์ฟันนิดนึงเนาะ อันนี้ถ้าเรากลัวมันไม่ชิด เราสามารถเย็บ2ครั้งได้ ครั้งแรกเนี่ยให้เราเย็บติดแบบนี้ไปก่อนนะคะ ซิปแบบนี้ไม่ได้เจาะตรงก้นซิป เราก็เย็บ ชิดๆไปได้เลยนะคะ แบบนี้ เนี่ย เย็บไปปล่อยชิดแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะเป็นเหลี่ยมนะคะ ลักษณะงานนะคะ ต้องดูด้วยนะ จะทำไม่เหมือนกันทุกอย่างนะคะ ต้องดูงานของลูกค้าที่ทำมาด้วย พอถึงตรงก้นซิปนี้ เราก็จะจับให้มัน เขาเรียกอะไร ให้มันเป็นแบบธรรมชาติอะนะ ไม่ให้มันดึงมันล้ำกันนะคะ แล้วเราก็ รูดซิปขึ้นมานะคะรูดซิปขึ้นมาหาตำแหน่งนะคะหาตำแหน่งที่เป็นรอยต่อ เอวก็ติ๊กช็อคไว้แบบนี้นะคะมีปกเสียบแล้วก็ติ๊กไว้แบบนี้นะ เพื่อที่เวลาเราใส่ อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะได้ง่าย เนี่ยเราก็จับนะคะจับให้รอยที่เราติ๊กไว้เนี่ย ตรงกับเส้นต่อนะคะแล้วก็เย็บมาเลย จับตรงก้นให้ ใกล้เคียง ให้ใกล้เคียงของเดิม ในขณะที่เราเย็บนะคะในขณะที่เราเย็บไปเราก็เปิดดูนะคะว่าไอ้ส่วนที่เราติ๊กช็อคไว้เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งตรงไหน จัดวางให้ตรงกัน พอเราเย็บ เสร็จ พอประมาณแล้วเนาะเราก็มาพลิกดูนะคะมาพลิกดูเนี่ย ว่าก้นเขาเป็นยังไงนะคะว่าลักษณะของงานที่เราเย็บเนี่ยออกมาเป็นยังไงนะ ตะเข็บตรงกันไหมอะไรอย่างนี้นะคะเช็คก่อน ถ้าหากว่าเราสังเกตดูซิปยังอยู่ห่างมากเกินไปเราสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะโดยการที่ใช้ตีนผี ข้างเดียวแบบนี้นะใส่ลงไปในจักรนะคะเพื่อที่จะให้เบียด พอเราเปลี่ยนตีนผีเป็นข้างเดียวแล้วนะคะเราก็เย็บ ปกติเลย แต่พยายามเล็งดูนะคะว่าอย่าให้ชิดฟันซิปมาก เพราะว่ามันจะรูดยากถ้าเป็นฟันเหล็กนะคะ ฟันเหล็กหรือฟันพลาสติกที่ฟันใหญ่ๆอ่ะ มันจะรูดยากนะถ้าหากว่าเราเย็บชิดหัวซิปเกินไป อีกข้างหนึ่งเราก็จับเย็บแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงก้นซิปนะคะเราก็หมุนนะเราก็หมุนเพื่อที่จะ ยกข้ามตัดฉากเขาเรียกตัดอะไร เย็บให้มันเป็นมุมฉากนะคะ อาจจะโดนฟันซิปเราต้องค่อยๆช่วยหมุนนะเพราะว่าซิปเรายาวเนาะมันไม่มีตูดซิปที่จะเรียบๆนะคะ ในขณะที่เราคิ้วเราจะต้องดึงผ้าออก ให้ห่างจากซิปนะคะที่เราเย็บจนเกือบชิดเนี่ย จะต้องดึงให้ เสร็จแล้วก็จะได้ ซิปแบบนี้นะคะอันนี้ตรงก้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงหัวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าซิปแบบนี้เขาจะใส่แล้วก็พับลงมาแบบนี้เขาก็จะล็อกหัวเลยนะเวลาลูกค้าใส่มันก็จะไม่หลุดนะคะไม่หลุดส่วนด้านในก็จะมีปีกปิดแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการใส่ซิปฟันทองนะคะกับชุดเดรสที่โชว์ฟันซิปนะ ที่เราไม่เจาะตูดซิปเป็นเหลี่ยมนะคะซิปที่เหลือข้างในเราก็ตัดทิ้งนะคะเพราะว่าถ้าไม่ตัดมันจะไปเป็นกระดูกตรงนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า